ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ Funny Clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปสำรวจพฤติกรรมที่สุดๆเลยฮะที่แบบว่าใครเจอเนี่ยก็ต้องหัวจะปวดเลย
วันนี้นะคะจะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีจิตสาธารณะกันให้มากขึ้นค่ะ กับเรื่องควันขวัญที่ไม่ใช่มาจากหมูกระทะ หรือว่าไก่ย่างแสนอร่อย แต่ว่าเป็นมลพิษทางอากาศ นั่นก็คือการเผาหญ้าจ้าจี้เนี่ยเห็นแบบมันลอยบนท้องฟ้านะดำมากพี่ปอน
เวลาพี่ขับรถผ่านทีไรเนี่ยนึกว่าตัวเองอยู่ในหนัง The Mist เลยนะ
บอกเลยว่าเห็นแล้วเนี่ยสงสารปอดตัวเองมากเลยค่ะ รวมไปถึงสงสารปอดคนไทยด้วย จี้ก็คิดนะคะว่าเขาน่าจะรู้นะว่ามันอันตราย แต่ก็ยังจะทำ
พี่ว่าต้องถามเขาดีกว่าครับว่าต่อมสำนึกเนี่ยจะมากี่โมงก่อนดีกว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะพาไปดูกันว่าถ้าคนเหลี่ยมจะตีมึนยังไงก็จะเผาหญ้าให้ได้ จุดจบของเขาเนี่ยจะสวยไหม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาร่วมกันสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับ Funny Clip ตอนที่มีชื่อว่า
เผาตลอดไม่ถามปอดซักคำไปชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
โอ้ยนี่พี่ พี่คิดวิธีเผาขยะให้แม่พี่ได้ยังอ่ะ จะได้รีบกลับกรุงเทพอ่ะ
อืม
แต่ถึงเป็นที่เราเองเราก็เผาไม่ได้นะพี่ เพราะมันผิดกฎหมายหลายมาตราเลยอะแล้วถ้าเกิดทำคนอื่นเดือดร้อนนะ ติดคุกเป็นสิบปี ปรับอีกตั้งหลายแสน นานๆกลับมาทีนี่มันวุ่นวายจังเลยเนาะ
เราจะไปเผาเองให้มันวุ่นวายทำไมอะที่รักหาคนอื่นมาเผาดิทำให้มันเหมือนว่าเกิดอุบัติเหตุเราก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วป้า
หล่อด้วยฉลาดด้วย
ไม่งั้นไม่ผัวที่รักได้เหรอ
ปากหมา
เฮ้ยเห็นแพะไหมแพะเฮ้ยประกบเดินเร็วไว้ป่าวะ อัลล่ะอัลล่ะอัลล่ะไอ้นี่บ้าไปขั้นตังมานี่มาประคำน้อยสบายดิพ่อประคำน้อย
เฮ้ยไม่นอนแล้วนะนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยเข้าหน้าเลยเล่นบั้งไฟป่ะ
เนี่ยฉันหาที่เล่นมาหมดแล้วอ่ะไม่มีใครให้ฉันเล่นเลยอ่ะ
โอ้ยงั้นจุดตรงนี้ได้เลย
ลานจุดไปจุดใส่กองนั้นอะ
จริงเหรอนะ
จริงดิวะจุด take off นี่ตรงนี้เลยใส่เลย
เอาให้ไหม้เกลี้ยงเลยนะ
ไม่เกลี้ยงเลยอะนะ
เอาหมายถึงว่าบั้งไฟนี่ไงจุดให้หมด
อืม
อ๋อ
เลยเอาให้ไหม้เกลี้ยงเรียกฝนไง
รับรองนะมาเป็นพายุ
จุดเลย
ไปเลยนี่
จัดการเลยนะนะ
เออนะสนามบินอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาเลย
แพะ แพะมันร้องแพะแพะ
เหี้ย
มีสะดุ้งเว้ยมีสะดุ้ง
ไอ้ไอ้
เอาแล้ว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 ปุ้มไม่ไม่นี่
เฮ้ย
อะไร
มันไม่ติดอ่ะ
อ้าว เห็นไหมเนี่ยเอาไปยักมาดูให้ เคยของ เอามันก็ไหม้หมดแล้วนี่โดนหลอกวะเนี่ยของปลอมวะเนี่ยเอ้าใหม่วะ ของแท้นี่ โอ้ยที่รักเบา
เป็นไง จะเผาขยะเกือบได้เผาผัวแทนแล้วเนี่ยฮึ
นี่ขอสักเจ็ดวันนะจะได้มีตังค์เยอะ
โอ้ยนี่ยังจะเล่นอีก
โอ้ยละแต่ไงวันนี้ต้องหาคนมาเผาขยะแทนเราให้ได้ละ
เฮ้ยอยากกินซอยจุเด้
ปักซูโน่
บักซูน่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่แกเมาแล้วยังขับหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วยนะจะไปไหนเนี่ย
ผมจะไปกินซอยจุนี่
แต่นี่มันซอยตันไม่ใช่ซอยจุเลยไปทางนี้ก็ทุ่งนาแล้ว
งั้นเราไปซอยกัน
เฮ้ย
เฮ้ยผี
ไม่ใช่ผีนี่พี่ฟ้องพี่ฟ้อง
โอ้ ผมกำลังอยากกินซอยจุไหมเปรี้ยวปากอะไรไหม
เลี้ยงเว้ยไก่อบฟางไก่ก็ฟรีฟางก็มีแล้วเดี๋ยวเองเอาไก่ไปจุดตรงนู้นนะ
อืม
แล้วให้ฟางมันไหม้
เฮ้ยให้มันมีกลิ่นหอม
โอ้ยมันจุดปุ๊บหอม
หอมเล่นมาเนี่ยจัดเลย
อ่ามามามา
หอมไหล
อ่า
มากแหลหอมหอมแม่
ไอ้จุดิ
เอ้ยเอ้ย
แก้มเราขาวเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอาค่อยๆเดิน
เจ้าไปจับไก่มาเลย
เออ
จุดฟางเหรอ
เออ
ได้ได้ได้รอแป๊บ
ไล่จุดไล่
เลยจุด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 เออเออเออทีนี้
ไล่ ไล่ เฮ้ยเออ
เออ
เอ้ย
อยู่ใส่เบิร์ดอ่ะ
ทางนี้
ทางนี้โอ้ย้
โอ ยบุกงบุกินแล้วไก่อบฟางเนี่ยกินไก่ดิบนี่แหละ
เอา เฮ้ย
เฮ้ยไปกินในน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจืด
โอ้ยไก่ดิบมันกินได้ยังไงแล้ว
ปลาดิบยังกินได้เลยเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดซาซึโมะ
ซาซิมิ
จิ้มน้ำจิ้มวาซาเบะ
วาซาบิ
อย่าลืมเอามัสตดไปด้วยนะ
มาสแปด
โอ้ยมัสเก้าว้าย
มาสตาร์ท
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ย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 
เอา ไปไหนอะ
ไก่ไข่เด้อไก่ไข่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอา เอา เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่งเลยว่ะสั่งสั่งเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไก่เราอะ
ไก่ไม่เท่าไรหรอกดูสิมันหยิบไอ้ซาซิโมะไปไหม
ซาซิมิ
เผากันดิ ตายแล้วแล้วใครจะเผาวะทีเนี้ย
พี่แล้วกัน
บ้าตำรวจจับดิเฮ้ย สารวัตรแก
ผมสารวัตรโจ๊กครับไม่ใช่โจ๊กธรรมดานะครับแต่เป็นโจ๊กพึมพึม
เฮ้ยติดตลกเลยสารวัตรคนนี้ อะไรกันครับเนี่ยมาทำไมกันฮะ
ผมมาจากสืบนะ
สืบไหนฮะ
นี่หมายสารนะ
กะเพราหมูกรอบสอง
ชื่อคุณเนี่ยถูกไหม
เต็มดอกเลยยักษ์
พวกคุณเผาแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายนะคนไทยมีปัญหาเนี่ยก็เพราะมีคนอย่างพวกคุณเนี่ยเยอะเกินไปนะ
ไหนหลักฐานยังไม่ได้เผาอะไรเลย
ใช่ใช่ครับเรายังไม่ได้เผาเลยก็ฟางยังอยู่ครบเลยฮะไก่มันก็เอาไปแล้วใช่ไหมฮะ
อย่าล้อเล่นกับระบบ
เอ้ย
ตำรวจหรือบอยแบนด์เนี่ยที่หลัง
มีพลเมืองดีเนี่ยแอบถ่ายพวกคุณตอนเผาไร่อ้อยเมื่อเดือนก่อนส่งมาให้ผม ผมมีหลักฐานนะเผามาหลายครั้งแล้วด้วย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยให้แม่เดือนที่แล้วไง
ไม่ต้องพูดใส่กุญแจมือเลยเมื่อพูดดังขนาดนี้
เผาแบบเนี้ยมันทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า มันอันตรายต่อปอดคนไทยทั้งประเทศเลยนะ
แต่ก็ซื้อเครื่องฟอกอากาศได้นี่คะ
ใช่ครับ
นั่นแค่ปลายเหตุ แล้วทำไมเราไม่แก้ที่ต้นเหตุล่ะ
ต้นต้นเหตุคือไอ้พวกไอ้ไอ้สร้างตึกพี่เป็นพวกผมแค่เผาขยะกันไม่ไม่เป็นไรหรอก
นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ทำอะไรเนี่ยนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมบ้างนะ พวกคุณเอาแต่มักง่ายเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวให้ถึงวุ่นวายแบบนี้ไปโรงพัก นะ
ที่รักไปก่อนเขาเขาไม่ว่างครับเขาเก็บไก่เขาฟังแป๊บนึงที่รักเดี๋ยวตามไป
ไปด้วยกันครับเชิญครับไปด้วยกันครับเชิญครับ
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
เห็นไหมล่ะครับความมักง่ายเห็นก็ได้เนี่ยไม่อยากเสียเงินค่าตัดหญ้าแต่สุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับ
ก็หมดตัวเสียหายหลายแสนสิคะถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับนะนอนคุกชัวร์ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยมันก็น่าเศร้านะครับเพราะว่ามันเผาไปแล้วควันลอยไปในอากาศก็เป็นมลพิษไปแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองไปฟังเพื่อนๆกันดีกว่าครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ทุกวันนี้แค่สูดเอาควันดำรถยนต์เข้าไปก็ป่วยแทบตายแล้วค่ะยังมีคนเผาหญ้าเผาขยะเพิ่มหนูว่าคนพวกนี้ค่ะเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะคะไม่แคร์โลกไม่แคร์ใครสมควรได้รับบทลงโทษหนักๆค่ะ
ขยะต่อให้เผาที่ไหนหรือส่วนไหนของประเทศมันก็เท่านั้นแหละสุดท้ายมันก็ทำร้ายคนในประเทศอยู่ดีมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยเงินภาษีของพวกเราที่จ่ายกันเนี่ยคือรัฐบาลก็ต้องเอาไปใช้รักษาคนที่เป็นโรคทางเดินหายใจคนที่เผาขยะเขาไม่มีความคิดเลยเหรอว่ามันทำร้ายคนอื่นคนแบบนี้น่าจะโดนปรับให้หนักๆไปเลย
พ่อกับแม่เนี่ยตอนเด็กๆเคยเล่าให้ฟังว่าเช้าเขาต้องไปโรงเรียนต้องใส่เสื้อกันหนาวต้องใส่ถุงมือแต่ดูตอนนี้พวกผมเนี่ยไม่เคยใส่เสื้อกันหนาวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัวผมถามจริงเหอะทำแบบนี้เราจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลาน
เห็นตรงกันนะครับว่าคนบางคนเนี่ยแล้วก็หลายๆคนขาดจิตสาธารณะขั้นรุนแรงเลยครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่คิดถึงคนอื่นนอกจากตัวเองเลยนะครับ
ไม่กี่ปีมานี้เนี่ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็เพิ่มหนักขึ้นทุกปีแสดงว่าคนเห็นแก่ตัวเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ
เราถึงยังคงต้องทำคลิปดีๆแล้วก็สร้างสรรค์สังคมดีๆแบบนี้ไงครับ
เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าปล่อยให้เรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวก็ชิน
ถ้าผมไปเจอคนที่แอบเผาหญ้าเผาขยะผมต้องโทรไปแจ้งที่ไหนหรอครับ
โทรแจ้งหนึ่งเก้าเก้าหรือว่าศูนย์บรรเทาแล้วก็ป้องกันสาธารณภัยได้เลยครับ
แม้กระทั่งในต่างจังหวัดนะคะที่เขาเผาไร่เพื่อเคลียร์พื้นที่เนี่ยก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันผิดกฎหมาย
การเผาหญ้าเนี่ยนะครับอย่าคิดว่าโดนจับหรือว่าโดนปรับแค่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองสองศูนย์เนี่ยถ้าเผาหญ้าและเป็นอันตรายต่อผู้อื่นมีโทษจำคุกถึงเจ็ดปีหรือว่าปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับ
เราต้องช่วยกันรักษาประเทศให้สวยงามอากาศบริสุทธิ์เริ่มต้นจากการเคารพสิทธิของคนอื่นคนรุ่นใหม่ต้องมีจิตสาธารณะนะคะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเพียงตอบคำถามว่า
พฤติกรรมการเผาเผาขยะแม้ในพื้นที่ของตนเองนั้นขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใดความซื่อสัตย์ความมีเหตุผลจิตสาธารณะ ส่งคำตอบที่โดนใจสิบท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า ภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆ และพบกันใหม่ทุกวันเสาร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 